portableapps.com รวบรวมเอาโปรแกรมขนาดเล็กที่สามารถติดตั้งเอาไว้ใช้งานบนแฟลชไดรฟ์ได้ ไม่ว่าจะเป็น Firefox Browser ยอดนิยม Thunderbird โปรแกรมรับส่งอีเมล Google Chrome Skype โปรแกรมที่ใช้ในการติดต่อสื่อสารผ่านทางอินเทอร์เน็ต แล้วก็อีกหลากหลายโปรแกรมนะครับ แบ่งเป็นหมวดหมู่เอาไว้เพื่อให้เลือกดาวน์โหลด แล้วก็นำไปติดตั้งเองได้ครับ ขั้นตอนการติดตั้งก็ไม่ยากนะครับ มีเพียง 3 ขั้นตอนเท่านั้นเอง เริ่มจากการดาวน์โหลดโปรแกรมที่ต้องการซะก่อน โดยสามารถเลือกดาวน์โหลดเป็นรายโปรแกรมก็ได้ หรือว่าโหลดแบบแพ็กเกจหลายๆโปรแกรมเมื่อดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็คลิกติดตั้งโดยเลือกติดตั้งไปยังแฟลชไดรฟ์จากนั้นก็สามารถนำเอาแฟลชไดรฟ์นั้นพกพาไปใช้งานได้เลยนะครับ คลิกที่เมนูแอปพลิเคชันจะเห็นรายชื่อโปรแกรมถูกแยกออกเป็นหมวดหมู่ไว้หลากหลายหมวดด้วยกันนะครับ มีทั้งหมวดการศึกษา หมวดเกม กราฟิก แล้วก็การจัดการรูปภาพ หมวดอินเทอร์เน็ต หมวดเพลงและวิดีโอ หมวดโปรแกรม Office หมวดรักษาความปลอดภัย โปรแกรมอรรถประโยชน์ ชอบโปรแกรมไหนก็คลิกดูรายละเอียดแล้วก็ดาวน์โหลดใช้งานได้ทันทีนะครับ นอกจากการใช้โปรแกรมบนแฟลชไดรฟ์จะมีประโยชน์ในด้านความสะดวกของผู้ใช้แล้ว บางครั้งการสั่งงานผ่านทางแฟลชไดรฟ์ก็ช่วยแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้เช่นกรณีคอมพิวเตอร์ถูกไวรัสเล่นงานจนไม่สามารถเข้าดาวน์โหลดโปรแกรมอื่นเพิ่มได้ หรือว่าในบางเครื่องนั้นก็มีอาการที่ถูกบล็อกเว็บไซต์แอนตี้ไวรัสจึงไม่สามารถที่จะอัปเดตรายชื่อไวรัสใหม่ๆได้ การสั่งสแกนไวรัสผ่านทางแฟลชไดรฟ์ก็จะช่วยกำจัดไวรัสประเภทนี้ได้นั่นเองนะครับ ติดตามการเพิ่มประสิทธิภาพการใช้งานบนโลกออนไลน์แล้วก็โลกของเราได้นะครับที่ www.60vi.com นะครับ